สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FUN GAME นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Royal casino อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีรีวิว การเล่นเกม Royal casino อยู่ในเกม ที่จะเล่นก็คือ น้ำเต้าปูปลานะครับนี่ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เกมนี้นะครับ ได้ ชิปแล้วก็ สามารถ แลกเป็นเงินสดได้นะครับแลกเป็นเงินได้นะครับเข้าบัญชีเลยนะครับเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ เกมนี้1 ล้านชิปเท่ากับ100 บาทนะครับ ชิป1 ล้านชิปนะครับ เท่ากับ100 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ก็ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดให้กรอกนะครับสามารถ รับชิปไปเลย 100,000 ชิปนะครับทุกคน รับฟรีไปเลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แล้วก็โค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ มันจะมีคลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงไปนะครับมันจะเป็น คลิปที่วิธีขายชิปนะครับว่าขายได้จริงไหมผมขายได้จริงๆนะครับทุกคน นี่ก็อยู่ในเกม เต้าปูปลานะครับ นี่ก็ลงให้ดูนะครับ นี่ผมได้นะครับไก่เต้านะครับ นี่ได้ไป 4,000 นะครับทุกคน ได้ไป 4,000 นะครับมันจะมีหลายห้องนะครับทุกคนมีหลายห้องให้เลือกเล่นนะครับ ต้อง ถึงจะ ขายชิปได้นะครับต้อง มีเป็น VIP 3นะครับต้องเติมเป็น VIP 3นะครับทุกคน ถ้าได้เยอะก็ สามารถขายได้นะครับต้องเป็น VIP 3นะครับ วันนี้ผมลงเหมือนเดิมนะครับเสือ ไก่เต้า อ๋อได้อยู่ครับไก่ปลานี่ ได้ 7,000 นะครับ 1,000 ชิปนะครับ จะมีการลงขั้นต่ำนะครับห้องที่ใหญ่กว่านี้ก็มีครับลงทีละแสนหรือห้องละหมื่นนะครับ ได้นะครับอันนี้ผมลงห้องเล็กธรรมดานะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ คลิปที่ผมลงนะครับ ก็จะมีวิธีการขายอยู่นะครับ มันขายยังไงได้เงินจริงไหมได้เงินจริงๆนะครับทุกคน1 ล้านชิปเท่ากับ100 บาทนะครับการันตีว่าได้จริงๆนะครับ การันตีว่าได้จริงๆนะครับ ก็ผมก็ทำคลิป ลงไปแล้วนะครับ ในช่องครับคร่าวๆนะครับ ก็สามารถ เลื่อนดูได้นะครับ ลองเลือกดูได้นะครับ
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
นี่ก็ มาเล่นให้ดูนะครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับ ก็
ลงเดิมพันได้แล้ว
ลงไปเลยนะครับลงชิปไปเลยนะครับ มันก็ได้ มันจะมีโต๊ะเต็งนะครับ โต๊ะกับเต็งนะครับ นี่แล้วด้านข้างก็จะเป็นโต๊ะนะครับ ที่เป็นห่าง มันห่างกันนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ นี่ผมลงเท่าเดิมนะครับ คร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ สำหรับการเล่นแบบนี้
น้ำเต้า ปลา ไก่
อันนี้ได้หมดเลย ได้ 10,000 นะครับ นี่อันนี้ก็รับฟรีนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ มันจะมีของรางวัลมาแจกให้ฟรีเรื่อยๆนะครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ลงกุ้ง กุ้งปู เต้า ผมลงกุ้งปูเต้านะครับ คูณเข้าไป
เวลาแล้ว
นี่ 5,000 นะครับ อันนี้จำกัดที่ 5,000 ชิปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน
ไก่ ไก่ กุ้ง
อ๋อ ได้แต่กุ้งนะครับ
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้
โต๊ดก็มันจะได้คูณนะครับ โต๊ดก็ไม่รู้ว่ามันได้กี่ชิปนะครับ คูณเข้าไปนะครับ ก็จะได้เยอะได้เยอะกว่าเต็งนะครับ ถ้าเป็นเสือเสือเสืออย่างนี้ก็ได้คูณ3นะครับ ถ้าเป็นเสือเสือเสือนะครับ ถ้าเราเต็งนะครับ ผมลงด้านล่างนะครับ นี่มันจะมีโบนัสนะครับ ขั้นสูงนะครับ คูณเข้าไปด้วยนะครับ
น้ำเต้า ปู
อันนี้ลง500ได้ 3,000 นะครับ ลอง
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็โค้ดให้นะครับ โค้ดรับชิปฟรีนะครับ ถ้าไม่สะดวกกดลิงก์ก็เอาโค้ดไปกรอกก็ได้นะครับทุกคน
ใกล้หมดเวลาแล้ว
ก็ต้องเป็น VIP นะครับ VIP 3 นะครับ ถึงจะ ขายชิปได้นะครับ VIP 3 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะขายชิปได้ ตอนนี้ผมเป็น VIP 4 นะครับ นี่จะเป็นรูปดาวที่โปรไฟล์ของเรานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ใต้คลิปเลย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเล่นเกม Royal casino นะครับ อยู่ในเกมน้ำเต้าปูปลานะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่อง FUN GAME นะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ